มันอยู่ไหนวะ
ยาย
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 ยายอย่าไปเลย
ยาย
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 เดี๋ยวพี่จอมเขาจัดการเอง
โอ้ยพวกเองทำไมมายุ่งกับข้านักหนาเนี่ยพอพอพอไม่ต้องเถียงกันเลย หยุดเลย ยังไงข้าก็จะต้องไปให้ได้นั่นแหละ
เฮ้ย
มาแววเสิร์ชมาแววจ้า
เอ้ยแกไปอยู่ไหนมาเนี่ยฮะ แล้วไปไหนกันหมดอะมีอยู่แค่นี้เองเหรอ
เขาไปตัดบัวกันหมดยังไม่กลับเลยจ้ะยาย
มันน่าจริงๆอะหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างเงี้ยทำไมไม่อยู่กันเยอะๆเอาละแค่นี้แค่นี้
จ้ะยาย
ไปขึ้นรถกันเดี๋ยวข้าขับรถเอง
ได้ยายโอ้ยยาย
เฮ้ยพี่จอม
จอมมาแล้ว
เอ้าก็ไปดูดิ ไปดูดิ
พี่โย
พี่โย
เฮ้ยเป็นไรวะพี่
โยเป็นไงบ้างพี่
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยยายใจเย็นยาย
เบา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 
อุ้ย เบา
เบาๆหน่อย ตอนแรกพี่เขาไม่เป็นไรหรอก จะเป็นมาพวกเองสองคนนี่แหละ
ไม่เป็นไรมากใช่ไหม
ผมไม่เป็นไรครับยาย
อืมดี
ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้เรื่องวุ่นวายแบบนี้
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกลูกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษหรอกเอาเป็นว่าเราไม่เป็นอะไรแล้วก็ดีแล้วล่ะนะทุกๆคนก็ห่วงแกทั้งนั้นแหละไม่เป็นไรเลย
ครับ
อ่ะพ่อกล้าได้พวกนั้นล่ะ
ฉันให้พวกอสผลักดันออกไปจากตำบลแล้วจ้ะยาย
<laughs> ดี ดี ถ้ามันไม่กลับแล้วก็ข้าก็ว่าจะฝากลูกปืนอีกสักสองนัด
ยาย
ไม่ใช่พวกแก ไอ้พวกโน้นนู่นน่ะ ไปขึ้นไปคุยกันบนบ้านดีกว่า นะ
ไปครับยาย
ไปพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ใช่แกสองคน แกสองคนน่ะขึ้นไปเตรียมน้ำเตรียมท่าให้ผู้ใหญ่เขา ส่วนเจ้าโยเนี่ยจอมเขาดูแลเอง ไปเลยไป ไปสิ
ไปไปไปรูปหล่อไป
เฮ้ย
ค่อยเดินจ้ะยาย
เจ็บตรงไหนไหม เข้าบ้านเราดีกว่านะ ไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเดินเองได้
อย่าดื้อสิ เดี๋ยวฉันดูแลเอง ค่อยๆเดินนะ
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ